ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นางสาววิชยาดาบุญหนา โรงเรียนบ้านหนองหญ้าขาว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติส่วนตัว นางสาววิชยาดาบุญหนา เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 ภูมิลำเนา เป็นคนตำบลตาเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ การศึกษาสำเร็จระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านโกรกกุลา อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเนินสง่าวิทยา อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาพิเศษภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับ 2 บรรจุเข้ารับราชการครูเอกภาษาไทย เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 อายุราชการ 6 เดือน 25 วัน ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวัน เจ้าหน้าที่อนามัยของโรงเรียน งานฝ่ายปกครองของโรงเรียน งานสารสนเทศโรงเรียน รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน มีการทักทายสวัสดี รับไหว้จากนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนใช้ภาษาไทย มีการใช้คำพูดที่สุภาพ ไม่มีการใช้คำพูดรุนแรงและหยาบคาย ควบคุมอารมณ์ให้แสดงออกมาอย่างดี มีการให้เกียรติผู้เรียน มีการปรึกษาหารือ โดยเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ใช้คำพูดรุนแรงและหยาบคายแก่นักเรียน เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพกฎเกณฑ์ และยึดปฏิบัติตน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ส่งเสริมปลูกฝังค่านิยมที่ดีต่อประเทศชาติแก่นักเรียน ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ รักษาระเบียบวินัยในการเป็นข้าราชการ ทั้งในเวลาราชการ และเวลานอกราชการ ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา เข้าร่วมประชุม แต่งกายถูกต้องเหมาะสม มีความรับผิดชอบ รักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้านับถือศาสนาพุทธ ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลห้า และหากมีโอกาสก็จะเข้ารับการฝึกปฏิบัติธรรม เห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน วัฒนธรรมของชาติ ต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น การปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รักเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการลดการใช้กระดาษ การนำกระดาษหน้าเดียวกลับมาใช้ใหม่ สอดแทรกแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนได้รู้จักความพอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ รู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมค่านิยม ความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง การเก็บออมเงินเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินและเพื่ออนาคต โดยแบ่งเงินเดือนออกเป็น 3 ส่วน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู สร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และสังคมยอมรับ ปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ข้าพเจ้าได้ปรับตัวในการสอนตามนโยบายของโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างครบถ้วน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้มีความเรียบร้อย สะอาด เป็นสัดส่วน มีบอร์ดนิเทศให้ความรู้ มีเกมที่เสริมทักษะต่างๆ ให้นักเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ และมีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมือกับผู้อื่นในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการวางแผน แบ่งหน้าที่กันทำอย่างเป็นระบบ เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์การจัดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน หรืองานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอนมัลติมีเดีย เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนและเข้าใจได้รวดเร็ว ประกอบกับการให้นักเรียนใช้ใบงานและทำแบบฝึกหัด ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ก่อให้เกิดผลดีต่อทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ